สวัสดีจ้า วันนี้นะคะ ก็ได้ไข่มดแดงมานะคะทุกคน วันนี้นะคะจะทำเมนูยำไข่มดแดงจ้า
กระเทียมดองพอไหม
วัตถุดิบของเรานะคะก็คือไข่มดแดงนะคะ ส่วนเครื่องเคียงนะคะทุกคน ก็จะมี มะม่วงเขียวเสวยนะคะ พริกจินดาแดงจ้า หอมแดง มะนาว หอมใหญ่ แล้วก็ใบขึ้นช่าย ต้นหอมกระเทียม หอมเปรย์นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เอาไข่มดแดงมาสะดุ้งก่อนจ้า เดี๋ยวเราจะทำพอไข่ตึงๆนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ สะดุ้งพอไข่ตึงๆ เราก็จะพักไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วมาทำวิธีการยำกันเลยจ้า เย็นนะคะ เราก็มาขูดมะม่วงรอเลยจ้า นกโกดพักมะม่วงไว้นะคะ ก็มาเตรียมหอมกันเลยจ้า เดี๋ยวจะหาหอมแดงก่อนนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ มาทำวิธีการปรุงเลยจ้า ใส่ไข่มดแดงลงไปนะคะ ใส่มะม่วงลงไปนะคะ มะม่วงจะไม่เปรี้ยวนะคะ เพราะว่าเป็นเขียวเสวยนะคะ ใส่หอมลงไปเลยจ้า ใส่ผงชูรสนะคะ น้ำปลาจ้า น้ำกระเทียมดอง น้ำปลาร้านิดนึงนะคะ บีบมะนาวเพิ่มความหอมนิดนึงจ้า ใส่หอมลงไปคลุกพร้อมกันเลยจ้า นี่นะคะก็เป็นเมนูยำไข่มดแดงนะคะ ใส่มะม่วง เดี๋ยวไปชิมกันเลยจ้าทุกคน